มาเลยครับเพื่อนๆสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยกับหลายคนที่ตามหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง Captiva สองจุดสี่ LTZ ตัวนี้เป็นตัวขับ สี่ เครื่องยนต์เบนซินครับ ปี สองพันสิบสอง ราคาเปิดตัดสดเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ วันนี้ชมคลิปเต็มๆเลยครับ น่าจะตัดสินใจอะไรได้นะครับเพื่อนๆ ว่ารถคันนี้ถือว่าเป็น rare item และเป็นรถที่น่าสนใจกับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้เพียงแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองครับ ที่เหลือลูกค้าต้องดาวน์นะครับผมนะ สวยๆ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ วันนี้คัดสรรมาให้แล้ว เบาะสีเบจครีมครีมสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ เกียร์เครื่องช่วงล่างสมบูรณ์ พร้อมขับขี่พร้อมใช้นะครับเจ็ดที่นั่งแบบนี้ขับสบายแน่นอนครับ เครื่องยนต์ไม่เคยติดแก๊สนะครับเพื่อนๆ เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ เบนซินสวยๆเลยคันนี้ต้องรีบครับ ราคาเร้าใจเหลือเกินได้ปี สิบสอง นะ ไม่ใช่ตัว gen แรกนะเพื่อนๆ ราคาแบบนี้ในตลาดมีแต่ตัว gen แรก แต่ตัวนี้ได้ตัว gen สองครับ รถสภาพพร้อมใช้รถบ้านแท้ๆเดิมๆ จอดอยู่เรียบทางด่วนรามอินทรา พร้อมจอง สามพัน บาทเท่านั้นเอง นัดหมายการรับรถได้เลย ใครต้องการเป็นคิวแรกต้องรีบนะครับ รถแบบนี้นะฮะผมบอกเลยครับว่าลงในช่องเนี่ยไม่เกินหนึ่งสัปดาห์รถขายออกนะครับ นะฮะดังนั้นใครสนใจคันนี้ ไม่ต้องตัดสินใจนานครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ